สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทนะครับนัดที่สองของตัวแทนทีมจากประเทศไทยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยบุกไปชนะเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ตัวแทนจากออสเตรเลียได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับจากประตูของเคอร์ติสกู๊ดและกีเม่บิสโตลี่นะครับ โดยโขกไปหนึ่งแล้วก็ยิงชาร์จไปหนึ่งประตูนะครับทำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับถือว่าคว้าสามแต้มแรกในการเล่น เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปีนี้ไปได้นะครับหลังที่นัดแรกเนี่ยทำได้ ในการเสมอกับโกเบทีมจากญี่ปุ่นไป หนึ่งหนึ่ง นะครับก็สวยงามเลยนะครับเล่นสองนัดยังไม่แพ้ใครเก็บได้สี่คะแนนเต็มนะครับซึ่งถือว่า รายละเอียดเกมวันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเราก็มาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะครับฝั่งเซ็นทรัลโคสต์วันนี้มาระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูอดัมปาปเลซิชหลังสี่คนนาธานพอลนะครับจับคู่กับไบรอันคาตักแบ็กซ้ายลูคัสมารากิสแบ็กขวาสตอมรูคกองกลางสองคนมีอัลฟี่แมคคาลมอนจับคู่แบรดแทรปปีกซ้ายมิเคลดอกก้าปีกขวาคริสเตียนทีโอฮารุสส่วนกองหน้าสองคนนะครับอาลูคูจับคู่กับไบลี่แบรนแมนนะครับถือว่าเป็นชุดที่ทาง เซ็นทรัลโค้ชเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะครับหลังจากที่ต้องบอกก่อนว่าในศึกเอลีกเนี่ยยังไม่เปิดฤดูกาลนะครับจะเปิดในช่วงเดือนนี้แหละครับในประมาณสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองต่อๆไปเนี่ยนะครับ ทำให้ต้องบอกว่าแมตช์ฟิตเนสของเขาเนี่ยยังค่อนข้างที่จะไม่พร้อมสักเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าอย่างนัดแรกที่เขาเล่นมาเนี่ยก็แพ้ทีมจากจีนอย่างชานดงมานะครับ โดยในแง่ขุมกำลังเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับตัวที่เซ็นมาใหม่เนี่ยก็ประมาณ ค่อนทีมเลยเหมือนกันส่วนตัวที่หายไปเนี่ยหรือไม่ต่อสัญญาปล่อยขายออกไปเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเลยโดยหลักๆก็จะมีแองเจิลตอเรสนะครับที่เป็นปีกชาวโคลัมเบียนะครับปีนี้ไม่ได้ต่อสัญญาเลยปล่อยฟรีออกไปเนี่ยจะเป็นดาวซัลโวทีมในเอลีกฤดูกาลที่แล้วเราไม่ได้อยู่ในทีมนะครับถ้าถามว่าเหลือใครอยู่ในชุดวันนี้นะครับก็จะมีอาลูคูนะครับเป็นกองหน้าเบอร์เก้าเนี่ยเป็นทีเด็ดที่สุด นะครับนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็น ผมลังที่จะบอกว่ายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักในมุมของผมนะครับส่วนทางบุรีรัมย์บ้างนะครับมาระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตูนิวเอเทริตหลังสี่ สามคนนะครับเคนนี่ดูกาวยืนตรงกลางทางซ้ายเคอร์ติสกูดทางขวาเป็นคิมมินยอกส่วนทางวิงแบ็กนะครับฝั่งซ้ายทาบินาสฝั่งขวาเป็นดีออนคูนะครับกองกลางสองคนธีรทรบุญมาทันจับคู่โกลันคาสิตส่วนสามประสานเกมลุกนะครับทางซ้ายวันนี้ใช้เป็นสุภชัยใจเด็ดนะครับขวาเป็นคริสพิมส่วนศูนย์หน้าตัวเป้ากิเยเม่บิสโซลี่นะครับก็จัดเต็มเลยนะครับบุรีรัมย์วันนี้โดยไฮไลท์หลักๆเลยก็โกลันคาสิตที่เพิ่งเซ็นมาเนี่ยได้รับโอกาสประเดิมลงสนามในเกมวันนี้เลยแทนที่ของมาติอุสวากัสที่เป็นเจ้าของสัมปทานก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนรูปเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทีมจากบ้านเรานะครับบุรีรัมย์เนี่ยดูเหมือนจะเริ่มเกมได้ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเพราะว่าเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับอย่างหนักเลยในช่วงต้นนะครับ ทางเซ็นทรัลโค้ชเนี่ยมาเป็นฝ่ายครองบอลที่ชัดเจนกว่านะครับแล้วก็ เป็นบอลแบบตามสไตล์ออสเตรเลียนะครับบอลแข็งแรงเน้นลูกกลางอากาศเปิดอะไรเงี้ยนะครับบอลกินตัวก็พอมีอยู่บ้างนะครับแต่ต้องบอกว่ายังดูไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นักนะครับคอนการของบอลของเขาก็จริงเนี่ยยังไม่สามารถเข้าสู่พื้นที่แดนสุดท้ายแบบว่าในกรอบบุรีรัมย์ได้ยิงยิงจังเนี่ยได้เลยนะครับส่วนใหญ่ยิงไกลๆอะไรเงี้ยซะมากกว่านะครับ ซึ่งพอพ้นช่วงสิบห้านาทีแรกมาแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ก็ยกระดับเกมตัวเองมาได้ดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับโดยเริ่มเป็นฝ่ายที่อ่ะเอาตัวรอดในแดนกลางได้ดีมากขึ้นนะครับธีราทรกับเกาสิทธิ์เนี่ยเหมือนช่วงแรกเกาสิทธิ์ก็ต้องปรับอยู่เหมือนกันนะครับแต่พอเริ่มลงตัวมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มเรียกฟาวล์เริ่มดึงจังหวะช้าเร็วเลยนะได้ดีมากขึ้นแล้วก็เริ่มเป็นบอลที่อยู่ในการครอบครองของบุรีรัมย์นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอกลางมาปุ๊บ ทางวิงสองข้างบุรีรัมย์เนี่ยเริ่มจะมีบทบาทตามมานะครับทั้งทางทาบินัสแล้วก็ดิออนคูเลยโดยทางคูเนี่ยจะเด่นกว่านะครับหลังจากพ้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วเนี่ยฝั่งขวาบุรีรัมย์จะค่อนข้างมีบทบาทเกมมากเลยนะครับ จนบุรีรัมย์เนี่ยเริ่มชัดเจนว่าดีกว่าเรื่อยๆนะครับจนในที่สุด มาได้ฟรีคิกระยะอันตรายในนาทีที่สามสิบนะครับจากจังหวะที่ทางผู้เล่นของทางเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์เนี่ยไปฟาวล์คิมมินฮยอกนะครับก็ถือว่าเยี่ยมเหลี่ยมทางฝั่งขวานะครับแดนทางเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์เองตรงเนี้ยก็อาจจะยังไม่อันตรายอะไรสักเท่าไหร่นักนะครับในระยะทำการเนี่ยแต่กลายเป็นว่าในแง่การป้องกันสมาธิของกองหลังเซ็นทรัลโคสต์กับตรงกองกลางนี่ต้องบอกว่าพลาดเต็มๆเลยนะครับทางบุรีรัมย์เนี่ยฉวยโอกาสไหวพริบกันได้ดีมากจังหวะนี้จากลูคัสคิสพิมนะครับที่เป็นคนเล่นฟรีคิกเร็วนะครับในระหว่างที่มาลการิสนะครับทางแบ็กซ้ายของมารินอสเนี่ยดูกำลังเหม่ออยู่เลยก็นะออกขวามานะครับให้กับทางดิออนสคูลนะครับที่โล่งๆเลยมีพื้นที่มีเวลาได้เปิดเข้าในและเป็นกีเม่บิสโซลี่นะครับที่ในกรอบเขตโทษถ้าเขามีจังหวะดีๆหน่อยนะครับก็คือแต่ค่อนข้างคมนะครับวันนี้ก็มีตรงนี้แล้วไม่พลาดนะครับทำให้ออกนำได้สำเร็จนะครับบุรีรัมย์วันนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วเวลาค่อนข้างดีด้วยผ่านไปครึ่งชั่วโมงของเกม แล้วก็หลังนั้นเนี่ยก็เป็นเกมที่บุรีรัมย์ก็มาเรื่อยๆเลยนะครับเกมบุกแต่ก็ยังไม่มีจังหวะไหนที่สามารถฉีกหนีเป็นสกอร์ สองศูนย์ ไปได้นะครับส่วนทางเซ็นทรัลโคสต์เนี่ยถ้าตัดจากช่วงสิบห้านาทีแรกไปแล้วเนี่ยเกมก็ไม่สามารถกลับมาได้อีกเลยนะครับจนจบครึ่งแรกไปว่าจบเกมครึ่งแรกไปบุรีรัมย์นำอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนครึ่งเวลาหลังลงมานะครับทางเซ็นทรัลโคสต์เนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับโดยถอดปีกคริสเตียนทีออฮารุสออกไปนะครับหลังที่ครึ่งแรกบทบาทเริ่มจะหายจากเกมหลังเด่นในช่วงแรกนะครับแล้วส่งเป็น วิเตอร์ไฟจาวนะครับชาวเป็นปีกชาวเบรซิเลียนเปลี่ยนออปชั่นลงมาดูบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนชุดนี้เนี่ยลงมาเนี่ยความจริงเหมือนจะดีนะครับเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยเหมือนกำลังจะครองบอลได้เลยแต่เล่นไปประมาณห้านาทีเนี่ยกลายเป็นว่าโดนลูกสองเอาดื้อๆเลยนะครับไปจังหวะต่อเนื่องนะครับจากลูกเตะมุมที่บุรีรัมย์เนี่ยถ้าถามว่าออกสตาร์ทครึ่งหลังมาแย่ไหมผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับแค่รู้สึกว่า ทางเซ็นทรัลโคสต์เนี่ยเหมือนกับกำลังกำลังจะมาแล้วแต่บุรีรัมย์เนี่ยก็ยังโค้งจากท้ายครึ่งเนี่ยยังดีอยู่นะครับแล้วเนี่ยเหมือนกับสวนไปสวนมาอยู่แวบนึงแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ได้เตะมุมนะครับ ก็เป็นจังหวะต่อเนื่องมานะครับธีราทรเป็นคนเก็บบอลได้และไหลให้เขาติดได้ดึงจังหวะหนึ่งทีและเปิดเข้าในนะครับเป็นคาติสกูดนะครับกองหลังชาวออสเตรเลียที่เหมือนกับรู้ทางกันดีนะครับจากที่ทางคนพากย์ได้เสริมไว้นะเหมือนกับเขาเป็นคนที่เคยยิงทีมนี้มาแล้วนะครับในการเล่นเอลีกด้วยกันวันนี้ก็มาโขกลูกนี้อีกนะครับเป็น สองศูนย์ แล้วทำให้เกมบุรีรัมย์เนี่ยค่อนข้างคลายไปพอสมควรเลยนะครับพอได้ลูกนี้มาแล้วเนี่ยเทียบกับ หนึ่งศูนย์ ภาพกดดันคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วหลังนั้นเนี่ยทำให้เซ็นทรัลโค้ชเกมที่เหมือนจะเปลี่ยนมาแล้วโอเคเนี่ยก็กลับไปช็อตเหมือนเดิมนะครับโดยสถานการณ์เนี่ยกลับมาหนักยิ่งกว่าเดิมอีกคือนาทีที่ห้าสิบแปดนะครับเป็นจังหวะที่ดีออนสกูนะครับ วางบอลยาวนะครับ จากในแดนตัวเองของเรานะครับแล้วเป็นทางบิโซลี่นะครับกำลังจะหลุดไปแล้วแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยเล่นเป็นกองหลังตัวสุดท้ายนะครับออกมาช่วยตัดบอลแล้วกะจังหวะพลาดนะครับกลายเป็นว่าพับลิซิชเนี่ยออกมาแล้วสอยทางบิโซลี่ล่วงลงไปในข้างนอกกรอบเขตโทษนะครับและเป็นตัวสุดท้ายซึ่งทำให้ผู้ตัดสินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องแจกใบแดงนะครับลูกนี้ชัดเจนมากๆไม่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าแดงแน่ๆนะครับทำให้เซ็นทรัลโค้ชที่เกมก็เริ่มจะไม่ต้องบอกว่าเกมไม่ดีเลยนะครับในช่วงครึ่งหลังหลังโดนไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งมาแย่ไปอีกนะครับเหลือสิบคนแล้วก็ ต้องเปลี่ยนประตูลงมาอีกเปลี่ยนแผนอะไรมั่วซั่วไปหมดอีกนะครับทำให้เกมหลังนั้นเนี่ยเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ก็ดูจะเหมือนยอมรับสภาพไปนะครับตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยที่ผมมองว่าโอเคคนเดียวเนี่ยเป็นวิเตอร์ไฟจาวนะครับที่ผมบอกว่าเหมือนกำลังจะมาดีอยู่แล้วในช่วงต้นครึ่งแรกเอ้ยขออภัยนะครับต้นครึ่งหลังเนี่ยคือความจริงเขาก็จี๊ดจ๊าดได้เรื่อยๆนะครับมาในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยเปลี่ยนตัวลงมาแล้วแต่ต้องบอกว่า เขามาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาได้แค่เพียงคนเดียวนะครับไม่มีตัวเชื่อมร่วมร่วมเล่นอะไรต่างๆเลยซึ่งมาแล้วก็จะเสร็จเจฟเฟอร์สันทาบินาที่วันนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆเลยโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยจะเด่นบทบาทเกมรับในการดวลตัวต่อตัวกับวิเตอร์ไฟเจ้าเนี่ยแหละครับที่เอาอยู่ค่อนข้าง เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับค่อนข้างดีเลยในวันนี้นะครับ ก็ทำให้เกมหลังนั้นนะครับ บุรีรัมย์เนี่ยความจริงเขาก็เน้นเอาลูกสามนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าความเฉียบคมหลังจากนำ สองศูนย์ แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับบิโซลี่อะไรเงี้ยโอกาสมีค่อนข้างพอสมควรเลยแต่ทำไม่ได้นะครับหรือว่าคนอื่นๆอย่างพวกพิทวัฒน์ศาสลักษณ์อะไรลงมา ลงมาอย่างเงี้ยนะครับก็สร้างสรรค์โอกาสได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยแต่ทำไม่ได้นะครับทำให้ช่วงท้ายเกมเนี่ยบุรีรัมย์เกมรับเนี่ยความผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียวนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยมาเสียหนึ่งประตูซึ่งต้องบอกว่าน่าเสียดายมากๆเพราะว่าการที่เราถ้าสมมติมีลูกได้เสียดีเนี่ยก็น่าจะส่งผลที่ดีในอนาคตถ้าสมมติสถานการณ์มันเป็นนัวในช่วงท้ายนะครับแต่วันนี้เนี่ยก็จะบอกว่าพลาดตรงนี้เอาเป็นบทเรียนไปแล้วกันนะครับคือลูกนี้เป็นบิสโตลี่นะครับไป เหมือนกับไม่ตัดฟาวเมารากิสนะครับแบ็กซ้ายที่เติมมาเล่นเกมรุกเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าปล่อยตรงนี้มีช่องให้เขาได้ยิงนะครับก็เลยเสียประตูไปนะครับหนึ่งประตูต่อสองเจ้าบ้านตีไข่แตกมาแต่ก็เวลาน้อยเกินไปนะครับที่เขาจะมายิงตีเสมอได้ในเกมวันนี้นะครับบุรีรัมย์ก็ยันอยู่จบเกมนะครับเป็นว่าบุรีรัมย์ก็เก็บสามแต้มที่ต้องการได้สำเร็จนะครับคว้าชัยชนะในวันนี้สรุปสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้บุรีรัมย์สมควรเป็นผู้ชนะแบบจริงๆนะครับด้วยรูปเกมผู้เล่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ เล่นได้ค่อนข้างโอเคกว่าจริงๆนะครับในรายละเอียดภาพรวมแล้วเนี่ยทางเซ็นทรัลโคสเนี่ยยังดูขาด match fitness ลูกนี้มีผลจริงๆนะครับอย่างที่เห็นในวันนี้คือจังหวะการเบียดบอล บอลแรกเนี่ยบุรีรัมย์จะทำได้ค่อนข้างดีกว่าแบบชัดเจนเลยในวันนี้นะครับหรือว่าการเลี้ยงบอลไว้กับตัวอะไรต่างๆวันนี้บุรีรัมย์ทำได้ดีมากๆนะครับ โดยมาลงรายละเอียดสิบเอ็ดตัวจริงไปเลยละกันนะครับ part เกมรับเนี่ยวันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยพลาดลูกเดียวคือที่บิโซลี่ปล่อยแล้วไปเสียประตูท้ายเกมนั่นแหละครับเคอร์ติสกู๊ดดูกาวเนี่ยค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมเลยนะครับดูกาวเนี่ยก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วเป็นตัวออกบอลอย่างแกนหลักที่ดีนะครับกูสวันนี้ก็ ถือว่าเล่นแล้วเนี่ย น่าสนใจเลยว่าถ้าสมมติในลีกเนี่ยมาเป็นเลขสองแล้วถ้าเขายังโชว์ฟอร์มในบอลถ้วยต่างๆได้ดีแบบนี้เนี่ยน่าจะเบียดมาเซโลยาโลได้เลยนะครับถ้า เล่นแล้วมีแบบทรงประมาณนี้วันนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับเล่นแบบสกัดกั้นลูกกลางอากาศทีมจากออสเตรเลียบ้านเดียวกับเขานะครับเขาเขาก็เหมือนรู้ทางกันดีอะไรเงี้ยแล้วขึ้นมาโขกประตูที่ทำให้บุรีรัมย์เล่นได้ผ่อนคลายมากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับส่วนทางวิงสองข้างในวันนี้ผมว่าค่อนข้างจี๊ดจ๊าดโดดเด่นมากๆเลยทั้งคูทั้งทาบินาสนะครับผมชอบสองคนเลยโดยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นคูเด่นนะครับส่วนครึ่งหลังทาบินาสเนี่ยจะค่อนข้างเด่นกว่านะครับโดยถือว่าเป็นวันที่ ฟูลแบ็กชาวอาเซียนทั้งสองคนนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ส่วนตรงกลางสองคนธีราทรกับเกาสิทธิ์อ่าช่วงแรกๆเนี่ยอย่างที่บอกไปในเกมว่าอาจจะต้องปรับอะไรอย่างนี้อยู่บ้างแต่พอหลังพ้นช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดีไม่แพ้กับแบ็กสองข้างวันนี้เลยนะครับเพราะว่าจังหวะการดึงฟาวล์แต่ละครั้งเนี่ยผมว่าโอ้โหสุดยอดเลยอย่างธีราทรเนี่ยคือ จังหวะแบบเลี้ยงบอลไว้กับตัวเนี่ยคือถ้าเป็นผู้เล่นคนอื่นๆแบบไทยอย่างเงี้ยอาจจะเสียบอลได้ง่ายไปแล้วนะครับแต่แบบด้วยเหลี่ยมธีราทรอย่างเงี้ยไปเล่นมาทั้งเจลีกอะไรต่างๆแบบด้วยอายุที่เขามาขนาดนี้แล้วนะครับ ถือว่าเหลี่ยมเก่าและในสุดยอดเลยวันนี้เรียกฟาวล์สำคัญสำคัญไปได้หลายลูกเลยนะครับส่วนเกาซิตเนี่ยเป็นการเซ็นมาที่ถือว่าคุ้มเลยนะครับแค่เกมแรกเนี่ยก็เห็นผลแล้วนะครับว่าเขามีประโยชน์กับทีมมากน้อยแค่ไหนแบบเห็นความต่างค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกันนะครับระหว่างวากัสกับเกาซิตตอนที่เล่นกันแล้วนะเกาซิตเนี่ยดูครบเครื่องกว่าจริงๆนะครับวันนี้ก็ประเดิมด้วยแอสซิสต์หนึ่งไปด้วยนะครับแต่ในแมตช์ฟิตเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะเต็มเก้าสิบนาทีได้เมื่อไหร่วันนี้ลงมาก็ประมาณเจ็ดสิบนาทีอยู่นะครับแต่ก็ถือว่ายังยอดเยี่ยมอยู่นะครับสภาพร่างกายเนี่ยดูปราดเปรียวใช้ได้เลย ส่วนในสามตัวบนนะครับสุภชัยคริสพิมบิโซลี่เนี่ยผมว่าวันนี้ลูกขยันเนี่ยถือว่าดีทุกคนเลยนะครับ โดย คริสพิมเนี่ยผมว่าเป็นคนที่ถ้าถามว่า ใน part เกมบุกนะถ้าสมมติว่าในเกมที่ยากกว่านี้ผมว่าเขาน่าจะเป็น key man ที่สำคัญกว่าบิโซลี่ซะอีกนะครับในมุมของผมโดยเขาเนี่ยคือเป็นตัวสร้างสรรค์ที่สร้างความแตกต่างได้นะครับในผมว่าเขามีลูกแบบนี้อยู่ ในสิ่งที่บิโซลี่ผมว่าอาจจะยังไม่มีตรงนี้นะครับเพราะว่าบิโซลี่นะจะเป็นเด่นในลักษณะที่ถ้าบอลป้อนมาแล้วเนี่ยคือเขาขอโอกาสไม่เยอะแล้วเขาจะยิงได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่คริสพิมเนี่ยคือสร้างสรรค์โอกาสแล้ว ความฉวยโอกาสยากๆเงี้ยแบบลูกเล่นฟรีคิกเร็วเนี่ยมันต้องไหวพริบดีจริงๆนะครับถึงจะมาได้แบบนี้นะครับผมเลยมองว่าวันนี้คริสพิมพ์สำคัญมากๆเลยนะครับแม้ว่าจะไม่มีประตูหรือแอสซิสต์ก็ตาม นะครับอ่ะก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับภาพภาพรวมบุรีรัมย์วันนี้ส่วนใหญ่ก็ดีทุกคนเลยนะครับแต่มีจุดที่อาจจะอ่ะวันนี้เฉยๆนะว่าตรงนิวอิตาลีไม่ได้เซฟอะไรเลยนะครับมาลูกเดียวตูมหายเลยแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่โอกาสเดียวของเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์จริงๆนะครับที่ได้ยิงวันนี้แล้วถือว่าตรงกรอบแล้วนั่นแหละครับไม่ได้เซฟเลยนอกนั้นก็คือไม่มีลูกไหนเลยจริงๆนะครับที่ แบบเข้ากรอบของเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์เลยก็เลยเป็นอะไรที่เอเธอริดวันนี้อาจจะเบาๆกว่าเพื่อนหน่อยนะครับในขณะที่ผู้เล่น outfield เนี่ยบทบาทเกมค่อนข้าง ดีกันหมดเลยนะครับ อ่ะส่วนทางเซ็นทรัลโคสต์กันบ้างนะครับวันนี้ถ้าถามว่า ผู้เล่นที่โดดเด่นนะผมให้เป็นทางปีกที่ลงมาตัวสำรองเนี่ยไฟจาวแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ายังต้องปรับอะไรกันอีกเยอะสำหรับเฮดโค้ชอย่างมาร์คแจ็คสันที่ ต้องบอกว่าเดี๋ยวไปเปิดฤดูกาลนะเขาก็น่าจะต้องจูนทีมพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าอย่างกองหน้าอาลูคูอย่างเงี้ยก็ยังดูไม่ค่อยมีบทบาทเชื่อมอะไรกับเพื่อนเท่าไหร่นะครับปีกอย่างคริสเตียนทีโอฮารุสเนี่ยก็ยังน่าจะไม่เทียบเท่ากับแองเคิล ตอเรสนะครับที่ผมเกริ่นไปเมื่อต้นคลิปว่าเขาปล่อยออกไปแล้วนะครับแต่ถือว่า ต้องว่ากันอีกยาวนะครับสำหรับทางเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์นะครับส่วนบุรีรัมย์ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับโปรแกรมทิ้งท้ายก่อนจากลากันไปนะครับเดี๋ยวไปเจออุทัยธานีในไทยลีกก่อนนะครับแล้วก็จะไปเจอกับโปฮางสติลเลอร์ ตัวแทนจากเกาหลีใต้นะครับอ่ะหลังจากนั้นต่อไปนะครับในวันที่สิบเจ็ดและยี่สิบสองตามลำดับนะครับคิดว่าจะมีเบรกบอลไทยทีมชาติคิงคัพมาคั่นด้วยนะครับก็คิดว่าเป็นเบรกก่อนจะจบที่ดีไปของบุรีรัมย์ในวันนี้มากๆเลยนะครับถือว่าถ้าทรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะลุ้นสนุกเลยใน เอเอฟซี Champions League นะครับการมาดีขนาดนี้เนี่ยแล้ว squad บุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะ ดีเลยปีนี้นะครับก็มาลุ้นกันยาวๆนะครับสำหรับตัวแทนจากประเทศไทยหนึ่งทีมใน เอฟ ซี Champions League Elite ปีนี้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันก็สามารถพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ